ตกเป็นกระแสคู่ขวัญนอกจอไม่เลิกเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดก็มีคนเห็นหนุ่มขี้เล่นอย่างณเดชน์คุกิมิยะเนี่ยตามไปเชียร์สาวยาญ่าอุรัสยาที่คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดซีแถมตอนนี้นะคะยาย่าก็รับว่าสนิทกับณเดชน์มากขึ้นด้วย
จริงๆพี่เขาก็ไม่ได้ไปเชียร์หนูส่วนตัวอะไรหรอกค่ะก็จริงๆไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเพราะ พี่เบิร์ดก็เป็น คอนเสิร์ตที่ทุกคนอยากดูอยู่แล้วค่ะถ้าบอกว่าพัฒนาขึ้นก็อาจจะสนิทมากขึ้นเพราะตอนนี้ก็ถ่ายละครด้วยกันเจอกันเกือบทุกวันเลยค่ะก็สนิทมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ เป็นอะไรมากกว่าเพื่อนค่ะ
ส่วนข่าวที่ว่านางเอกมากความสามารถคุณแอนทองประสมนะครับ จะยกตำแหน่ง Princess of Maya คนต่อไปให้กับญาญ่าเธอบอกไงรู้ไหมฮะ เดี๋ยวลองฟังดูครับ
ต้องขอบคุณที่เห็นว่าหนูเป็นได้แต่ <laughs> จริงๆก็ แล้วแต่ คนดูค่ะ หนูเป็นอะไรก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่ต้องเป็นถึงเจ้าหญิงก็ได้ค่ะ
มันทำให้เหมือนเราโดนกดดันไปในตัวไหมครับคือต้องวางตัวยังไงให้เหมือนพี่แอนเพราะว่าพี่แอนก็ค่อนข้างเอ็นดูเราเหมือนกัน
ใช่โอ้ยหนูก็ ชอบพี่แอนมากเหมือนกันค่ะเป็นไอดอลของหนูเลยค่ะแต่ จริงๆหนูก็เหมือนเดิมค่ะตอนที่ออกไปข้างนอกบ้านก็จริงๆก็มีมาตรฐานของหนูอยู่แล้วค่ะก็ต้อง ดูแลตัวเอง
ลุคเรียบร้อยน่ารักอย่างญาญ่านะคะ ถ้าวางตัวได้ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อนาคตตำแหน่งเจ้าหญิงของวงการบันเทิงไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ